เลี้ยงมันน่ะยายก็ฉีดวัคซีนมันตลอดไม่ใช่แบบปล่อยมันเละเกะกะ
ว่าเราไปเก็บภาษีเพิ่มอะเอาภาษีไปทำอะไรอะคะ
มันเลี้ยงมันเป็นภาระของสังคม มองดูแล้ว
ขณะที่โรคพิษสุนัขบ้ากำลังระบาด ฝ่ายนโยบายของไทยจึงผุดไอเดียเรียกเก็บภาษีสัตว์เลี้ยง เพื่อช่วยแก้ปัญหาหมาแมวจรจัด ตามแบบฉบับประเทศตะวันตกที่มีการดำเนินการอยู่แล้ว เพราะให้ความเห็นว่าหมาแมวจรจัดนั้นเป็นหนึ่งในต้นตอการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ทางทีมงานแบไต๋ก็เดือดเนื้อร้อนใจ ขอเซาเสียงความคิดเห็นจากประชาชน สัตวแพทย์ และผู้ให้บริการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ผู้ชมคะวันนี้แหวนและทางทีมงานแบไต๋ค่ะ ได้ลงพื้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหง 2 เพื่อที่จะมาถามความคิดเห็นของคนในละแวกนี้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวนะคะ ว่าถ้ามีนโยบายในการเก็บภาษีสัตว์เลี้ยงขึ้นมาจะเกิดผลกระทบต่อคนที่เลี้ยงสัตว์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ลุงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่เขาจะเก็บภาษี
เห็นด้วยมันเลี้ยงมันเป็นภาระของสังคม มองดูแล้ว
ยายก็ขังกักขังของยายอย่างเงี้ยยายไม่เคยได้ปล่อยฉีดวัคซีนตลอดของยายอ่ะไม่เคยได้ปล่อยเลยเคค่ะ
คุณยายคิดว่าประเทศไทยเนี่ยทำได้ไหม
ทำกันไม่ได้หรอกมันพูดกันไม่ได้ตรงเนี้ย
บางคนเนี่ยรับแมวจรมาเลี้ยงแมวในวัดมาเลี้ยงเขายังต้องมาเสียภาษีอีกเหรอคะการเลี้ยงสัตว์ตัวตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็รักเหมือนลูกอะนะคะบางคนเนี่ยมันจะมีค่าอาหารถ้าในกรณีที่จะเก็บภาษีเพิ่มรายจ่ายให้คนเลี้ยงอีกแล้วแบบนี้ใครจะเอาแมวจรไปเลี้ยงก็คงจะไม่ไหวกันหรอกค่ะ
คือส่วนตัวก็มีเลี้ยงอยู่แล้ว2ตัวนะคะ ถ้าคิดว่ามีการเสียภาษีเนี่ยอาจจะทำให้คนที่เขาแบบว่า มีความรับผิดชอบอยู่แล้ว เขาก็อยากจะเลี้ยงเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะลดจำนวนประชากรของเขาไป อาจจะไม่เลี้ยงเพราะด้วยความว่าไม่อยากจะเสียภาษี เจอหมาผ่านมาอะไรเงี้ยเป็นโรคบางทีเขาถูกปล่อยออกมานะเราเคยเจอแล้ว อยากจะรับมาเลี้ยงอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อยากจะให้มีการลงทะเบียนมากกว่า
ที่เรานำเสนอน่าจะมีการลงทะเบียนสัตว์เลี้ยง
ใช่ ลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงฝังไมโครชิปเพื่อให้รู้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยเขามีหมากี่ตัวชื่ออะไรพันธุ์อะไรอายุเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ฉีดวัคซีนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีนะเราเป็นคนตัดขนหมาอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องหมาเนี่ยเขาฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ในด้านของสัตวแพทย์โรงพยาบาล Number One นะคะ จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ ไปฟังเสียงของคุณหมอกันเลยค่ะ ว่าถ้ามีการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยจริงๆมันจะมีผลดีกับประเทศไทยมากขนาดไหนกับคนเลี้ยงด้วย
ถ้าเกิดว่ามีการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงอะครับมองว่าน่าจะมีประโยชน์ในแง่ของ เราจะรู้ว่าสุนัขตัวนี้เป็นมีใครเป็นเจ้าของอยู่แต่ว่าถ้าเราทำในส่วนของเอกสารอย่างเดียวมันอาจจะใช้ตรวจดูไม่ได้แต่ว่าอาจจะต้องเป็นลักษณะของการทำร่วมกันกับฝังไมโครชิปถ้าเป็นมาตรการร่วมกันทั้งประเทศอะครับ
ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีการทำการฝังไมโครชิปหรือยังคะ
โดยทั่วไปจริงๆมีนะครับในกรณีที่อย่างต้องการเอาสุนัขเนี้ยไปต่างประเทศหรือว่า แล้วแต่ของเจ้าของในแต่ละท่านที่มีความต้องการให้สุนัขตัวเองฝังไมโครชิปอยู่แล้วเพราะกลัวด้วยปัญหาว่ากลัวสุนัขหายอะไรอย่างนี้เผื่อแบบเกิดอุบัติเหตุหายไปอย่างเงี้ยครับจะได้ตามตัวถูก ขั้นต่ำอาจจะอยู่ที่ไม่อยู่ในช่วง1,100อะครับ 1,000 บาทแต่ว่าราคาแล้วแต่เหมือนกันว่าแต่ละโรงพยาบาลอาจจะราคาต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าเราฝังไมโครชิปแล้วอะปกติมันจะมีรหัสที่เราสแกนแล้วเราก็จะรู้รหัสเนี่ยเราเอารหัสไปเทียบกับเจ้าของแต่ละท่านได้ว่าถ้าเกิดว่ารหัสตรงกันก็แสดงว่าคนนั้นเป็นเจ้าของ ถ้าในส่วนของโรคพิษสุนัขบ้าจะต้องคงจะต้องควบคุมประชากรของสุนัขจรหรือแมวจรครับก็อาจจะเป็นในลักษณะของการรับมาเลี้ยงหรือว่าเป็นลักษณะของการอยู่ในเป็น shelter เหมือนต่างประเทศก็คือไปอยู่รวมกัน ในองค์กรองค์กรหนึ่งที่สถานที่หนึ่งแล้วก็ให้คนที่สนใจจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยเข้าไปรับมาอุปการะถ้าเกิดว่ายังปล่อยให้มีสุนัขจรเพ่นพ่านอยู่หรือแมวจรเพ่นพ่านอยู่โอกาสที่เชื้อนี้มันจะกระจายอยู่มันก็ยังมีอยู่ครับ
ขอถามเป็นความรู้ของคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะว่าหมาที่ป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหายได้ไหมคะ
ไม่หายครับเหมือนคนเลย <laughs> คือเป็นแล้วตายอย่างเดียวครับ
ไม่มีทางรักษา
ไม่มีทางรักษาครับการรักษาเป็นการรักษาที่ตามอาการแล้วก็กักโรคไว้เพื่อไม่ให้ไปแพร่สู่สุนัขตัวอื่น
โดยในวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมานี้ทางนายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขได้โพสต์ข้อความเรื่องของภาษีสัตว์เลี้ยงผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่าเรื่องภาษีสัตว์เลี้ยงนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนผมแค่ยกตัวอย่างว่าบางประเทศที่เขามีการจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงและเก็บภาษีในสัตว์เลี้ยงตัวที่ 3 เป็นต้นไป
เรื่องภาษีเข้าไปเกี่ยวข้อง เช่นว่าสัตว์ เลี้ยงตัวที่หนึ่งที่สองอาจจะเลี้ยงได้แต่หากใครจะเลี้ยงมากกว่านั้นอะไรเงี้ยนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เพียงได้เรายกตัวอย่างว่าต่างประเทศเขาทำนะซึ่งประเทศไทยเราก็คงยังไม่มีมาตรการต่างๆเหล่านี้นะ
ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้หากจะมีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานแบไต๋จะมานำเสนอทันทีที่มีเรื่องหรือหากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ